สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ และนี่ก็คือในส่วนของแนวทางหวยรัฐบาลนะครับ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกหก ชุดเด่นขั้นบันไดสูตรที่สองนะครับ มาดูผลงานของ สิบหก ที่ผ่านมานั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมทั้งสาม ผิดจุดทั้งทั้งสามขั้นนะครับ สูตรนี้จะจับตามที่ขั้นที่หนึ่งนะครับผมขั้นที่หนึ่ง กับขั้นที่ห้านะครับ แยกออกมาเรียบร้อยนะครับ ขั้นที่หนึ่ง หนึ่ง สี่ หกนะครับ ขั้นที่สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ขั้นที่ ห้านะครับ สอง สาม เจ็ด ตัวที่ติ๊กไม่มานะครับ หนึ่งกับสี่นะครับ มาตัวที่ไม่ติ๊กก็คือในส่วนของห้านะครับผม แล้วก็ขั้นที่ห้านะครับ สอง สาม เจ็ดนะครับ เจ็ดมานะครับ ออกด้วยกัน มาบนนะครับผม เจ็ด ห้า ห้า เจ็ดนะครับ ล่างไปห้า นะครับ ก็จับตาดูเนาะ ตัวเลขส่วนมากจะมาครบสองตัวนะครับ ไม่บนก็ล่างสำหรับขั้นบันไดสูตรหนึ่ง สอง สาม นะครับผม มาดูสามสิบกันนะครับผม สามสิบจะเป็นยังไง สำหรับสูตรนี้ สามสิบ สูตรที่สอง แปด หนึ่ง สาม ปั๊บ โอเค ถูกต้อง สูตรที่สองนี้จับตาไปที่หนึ่ง สอง แล้วก็ห้านะครับผม หนึ่ง สอง แล้วก็ห้า แยกตัวเด่นออกมา ให้ดูง่ายขึ้นนะครับ แปด หนึ่ง สาม จับตาไปที่ แปด กับสาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า ชน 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 ชนหมดเลย ติ๊กตัวไหนดี หนึ่ง กับห้านะครับผม และนี่คือในส่วนของ เด่นขั้นบันไดนะครับ สูตรที่สองสำหรับหวยรัฐบาลงวดนี้นะครับ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับผม ยังไงก็ลองพิจารณาดูเนาะ ลองเทียบตัวเลขกันดูนะครับ สูตรหนึ่ง สอง สาม จะตรงกับที่ผมจะเทียบคัดไว้หรือเปล่านะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้พิจารณากันประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็เสี่ยงโชคอย่างมีสตินะครับผม ขอให้มีโชคต้อนรับปีใหม่ นะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม สวัสดีครับ